สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางเพจ Gold Around นะครับ เว็บไซต์ GoldAround.com รวมถึง YouTube Gold Around นะครับ GOLDAROUND นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เราก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทองคำในปีหน้ามาฝากกันนะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เราก็พยายามเชิญบุคคลที่อยู่ในแวดวงทองคำนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารของบริษัทค้าทองหรือทางนักวิชาการมาร่วมพูดคุยกัน วันนี้ผมจะพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์วิริยะผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำถึงทิศทางราคาทองคำในปีหน้า ไปฟังมุมมองของทางดร.พิบูลฤทธิ์กันนะครับว่าจากปีนี้ที่ผ่านไปจะสามารถสะท้อนอะไรไปถึงปีหน้าได้บ้าง แล้วก็ทิศทางราคาทองคำในปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับดร.พิบูลฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
มองทองคำปีนี้พอจะเห็นอะไรลางๆในปีหน้าบ้างป่ะครับว่าทิศทางจะไปยังไง
ปีนี้ต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าหลักๆเลยคือผมว่านักลงทุน happy นะครับส่วนแรกเพราะว่าถ้าเราดูจากดัชนีความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับปีนี้ดัชนีความเชื่อมั่นเนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงเกือบ 100%
ครับ
นะครับถูกเกือบ 100% เลยนะดัชนีความเชื่อมั่นคืออะไรคือค่าที่เราไปเก็บมาจากนักลงทุนว่านักลงทุนคิดว่าเดาว่าจะขึ้นหรือจะลง นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาเดาขึ้นนะครับแล้วค่าเฉลี่ยของทองคำมันขึ้นจริงๆในปีนั้นแสดงว่าเขากำไร
อืม
ถ้าเขาเดาถูกนะครับถ้าดัชนีมันถูกต้องแสดงว่านักลงทุนกำไรแน่ๆถูกต้องเขาเดาถูกนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยเขาถูกไปประมาณ 90% ละ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าในแต่ละรอบของปีนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามันมีรอบใหญ่อยู่ช่วงต้นปีที่เป็นรอบที่ได้ขายช่วงที่มี ยูเครนแรกๆนะครับที่มีการ sanction รัสเซียแรกๆประมาณช่วงเดือนมีนาคมนะครับรอบนั้นเนี่ย นักลงทุนทองก็กำไรไปเยอะอยู่ประมาณสักผมว่าสัก 3-4 พันบาทต่อบาททองได้นะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะมีเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดแต่ละครั้งซึ่งโอ้โหรุนแรงทุกครั้ง
<chuckles> ครับ
นะครับก็จะเป็นรอบเล็กๆที่จะสามารถที่จะซื้อเก็งกำไรผมเห็นไม่ต่ำกว่า4รอบ นะหลังจากรอบใหญ่
อืม
นะครับรอบเล็กๆเนี่ยเขาก็ได้นักลงทุนได้ประมาณรอบแรกเลยก็ได้ประมาณสัก 1,000 นะครับแล้วก็กรอบก็ค่อยๆแคบลง นะ
ครับ
จาก 1,000 บาทนะครับก็ลงมาเหลือประมาณสัก800นะครับเหลือ500ตอนนี้เหลือแก๊ปประมาณสัก400บาท
อืม
นะครับที่เขาทำกำไรกันได้ ก็เรียกว่าโดยรวมแล้วผมว่าเป็นปีที่นักลงทุนทองค่อนข้าง happy จะเรียกว่าเป็นปีทองก็ได้ นะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าปีทองเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในปี 2020 นะที่มีโควิด -19 ครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นปี
อืม
2021 เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีของคริปโต
อืมครับ
นะครับทองก็แผ่วลงนะครับพอมาเป็นปี 2022 เนี่ยถือว่าทองก็ในช่วงต้นปีก็ถือว่าเป็นปีทองครั้งหนึ่งเลยเพราะว่าเขาขึ้นไปแตะไฮเดิมที่ 32,200 บาท
ครับ
นะครับแล้วนักลงทุนก็ได้ขายทำกำไรกันสนุกสนานมือมาก
อืม
นะครับแถมแค่ใช้เวลาไม่นานเขาซื้อกลับเข้าคืนกลับมาได้อีก ในราคาประมาณสัก 28,000 กว่าๆนะครับแล้วก็เล่นรอบไปอีกประมาณ
ครับ
3-4 ครั้ง นะครับคิดเป็นผลกำไรเนี่ยผมว่ารอบเนี้ยเขาน่าจะกำไรไม่ต่ำกว่า
อืม
15-20% ถ้าเกิดสำหรับคนที่เล่นตามวินัยจริงๆนะครับในแต่ละรอบผมว่ามันเอาชนะ
อืมครับ
ทั้ง dividend ทั้ง ดอกเบี้ยนะครับได้อย่างสวยงามมากในปีนี้สำหรับนักลงทุนทองคำนะฮะถือว่าในแต่ละครั้งที่เขาคาดเดาถูกเนี่ยเขามีการทำกำไรได้
ครับ ครับ
นะครับมีการทำกำไรได้ตลอดเวลา แล้วก็เขาเดาว่าลงเขาก็เข้าซื้อจริงนะครับเพราะมันจะมีพายชาร์ตอยู่อันหนึ่งที่บอกว่าซื้อหรือไม่ซื้ออะไรประมาณนั้นนะครับก็เป็นจังหวะที่เขาก็ได้เข้าซื้อจริง
อืม ครับ อืม
นะพอขึ้นสูงเขาก็มาขายจริง นะครับเพราะฉะนั้นเขาทำกำไรเป็นรอบได้ดีงามมากเลยรอบนี้
อือฮึ
นะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะในปีนี้นะฮะผมว่า happy นะครับนักลงทุนทองนะ
ครับ ครับ <chuckles> แล้วปีหน้าล่ะครับจะยังคงเป็นปีทองของทองคำอยู่ไหม
ครับ ปีหน้าเนี่ยผมว่ามันน่าจะยากขึ้น
โอ้ยากขึ้นเลยเหรอครับ
นะครับน่าจะยากขึ้นเพราะว่าอันแรกเลยเนี่ยคือตัวอัตราดอกเบี้ยนี่มันอยู่ในระดับสูง
อืม
นะครับตอนนี้มันอยู่ประมาณ 4.5 แล้วก็
ครับ
นักวิเคราะห์หลายคนก็เดาเอาว่ามันน่าจะไป5แน่นอนนะครับภายในประชุม2ครั้งนะครับในช่วงต้นปีก็คืออาจจะอีกครั้งละสัก
ครับ
0.25 2 ครั้ง แล้วก็ไปยืนอยู่ในระดับ 5% ไปสักพักหนึ่งดูสถานการณ์ของเงินเฟ้อว่ามันดีขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่ามันเป็นจุดเสี่ยงนะฮะ
อืม อืม
พอดอกเบี้ยอยู่ในระดับ 5%
ครับ
นะครับการจะทำกำไร ทองคำเนี่ยแลกกับการที่เอาเงินไปฝากเนอะมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่าย <clears throat>
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าคนกังวลนะมีคนกังวลอย่างเนี้ยล่าสุดที่เราคุยกันเนี่ย
อืม
สัก 2-3 วันก่อนขึ้นมาปุ๊บปราดเลยแล้วอยู่ดีๆเมื่อคืนก็ลงทีนึง
อืม ครับ
30-40 เหรียญเลย
ครับ
นะครับเห็นว่าเมื่อมันมีการทิ้งทำกำไรได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ายังเรียกว่ามีความน่ากังวลอยู่นิดๆนะในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในระดับสูง
ถึงแม้ว่าเฟดจะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ตาม
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าถึงแม้จะชะลอมันก็เป็นข่าวดีเล็กๆนะฮะ
อืม
ซึ่งก็เรียกว่าคลายกังวลอาจจะมีการซื้อเก็งกำไรในรอบสั้นๆได้บ้าง
ครับ
นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงถ้าเรามองในภาพของพื้นฐานเนี่ย ดอกเบี้ยมันอยู่ในระดับ 5% เนี่ย การจะมาซื้อเอาเงินมาซื้อทองซึ่งปัจจุบันนี้ราคาทองก็ปรับตัวสูงขึ้นอยู่แล้ว นะครับ
อืม
การจะไปเก็งกำไรอีกถ้าจะให้มันได้ 5% เนี่ย
ยากเหมือนกันเนาะ <chuckles>
ก็ต้อง ถ้าจะเอาชนะดอกเบี้ยเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นเงิน US ดอลลาร์เนี่ยผมว่าก็ต้องทำกำไรสัก100 กว่าเหรียญ
อืม
100 กว่าเหรียญก็เท่ากับว่าต้องไปเร่งขึ้นไป อยู่กันถึงประมาณสักเกือบ 2,000 เหรียญเลยนะครับถึงจะทำกำไร 5% ให้เอาชนะดอกเบี้ยได้ผมว่ามันก็ พอดูตัวเลขแล้วมันก็ดูเหนื่อยอยู่
อืม
นะครับแต่ว่ามันก็ยังมีผมว่าปัจจัยบวกสำหรับทองคำก็มีอยู่ประปรายนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยูเครนเองนะครับ
อืม
ยูเครนซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนว่าน่าจะดีขึ้นนะครับไปไปมาๆก็มีการส่ง เหมือนกับสนับสนุนเรื่องของ ขีปนาวุธอะไรเข้าไปนะครับทางสหรัฐเขาส่งไปที่ยูเครนไปช่วยตัวแพทริออตพวกนั้นนะครับ
ครับครับ <chuckles> ครับ อือฮึ
แล้วก็เรื่องของการซ้อมรบอะไรต่างๆในคาบสมุทรเกาหลี
อืม
นะครับหรือว่าความกังวลในเรื่องของ เศรษฐกิจถดถอยนะครับหรือพวก วิกฤตเศรษฐกิจอะไรแบบนั้นผมว่ามันก็ยังคงเป็นส่วนที่น่าจะสนับสนุนราคาทองคำให้มันอยู่ในระดับสูงได้ถ้าเกิดให้ผมเดา
ครับครับอือฮึ
กรอบ นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดกรอบเนี่ยผมว่ามันการจะลงไป 1,600 เหรียญเนี่ยมันน่าจะถูกเกินไปแล้วในระยะเวลาแบบช่วงต้นปีนี้นะครับ
อืมอืม
ผมว่าคงไม่เห็นแล้วล่ะ นะครับคงจะต้องมองในระดับเป็น
อือฮึ
channel สูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะอาจจะเป็น new high ขึ้นไปก่อน
ครับ
นะครับแถวๆ 1,900 เหรียญ 1,950 เหรียญระดับนี้
อือฮึ
นะครับในช่วงต้นปีนะครับ แล้วก็แนวรับเนี่ยผมว่าคงจะต้องขยับแนวรับจาก
อือฮึ
1,600 เหรียญเนี่ยขึ้นมาเป็นประมาณสัก 1,700 เหรียญอะไรประมาณ นะครับเพื่อให้ได้แกลบกำไรสักประมาณ200เหรียญนะถ้า
อืม
คิดว่าประมาณ 1,700 ต้นๆถึง 1,900 ต้นๆอะไรแบบนั้น นะครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นแนวที่เราพอที่จะซื้อลงทุนได้ นะครับจะฉันใดฉันนั้นก็จะต้อง จับตาดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับว่ามันยังขึ้นอยู่ไหมนะครับแล้วก็การควบคุมเงินเฟ้อซึ่ง
อาๆครับ
ถ้ายังเฟ้อสูงอยู่ผมว่ามันก็จะเป็นแรงกดดันให้กับ ราคาทองคำแล้วก็สินทรัพย์ทั่วโลกได้แน่นอน
ครับ
ถ้าเกิดว่าเกิดเฟ้ออีกอ้าวเดี๋ยวแทนที่จะขึ้นสลึงหนึ่งไปขึ้น2สลึงที่ยิ่งเหยียบย่ำเข้าไปอีก
อื มๆ <chuckles> ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับพูดถึงเรื่องของดอกเบี้ยนี่น่าสนใจนะครับขนาดอยู่ที่ 4.25% ราคาทองคำประคองระดับ $1,800 ได้ถ้าเกิดว่ามันสมมติว่าวันใดที่เกิดเฟดบอกลดดอกเบี้ยขึ้นมาทองไม่ไปไกลกว่านี้เหรอครับ
ถูกต้องครับคือเรียกว่า ผมถึงว่าตัวเรื่องของการถ้าเกิดว่าเขามีการยืนดอกเบี้ยไม่ขึ้นแล้วนะครับมันก็จะเป็นปัจจัยบวก
อืม
และยิ่งถ้าเกิดว่ามีเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยได้ต่างๆซึ่ง มีเรื่องของการจ้างงานที่มันลดน้อยลงหรือว่ามีการ บริษัทปิดมั่งอะไรบ้างแบบนั้นนะฮะดูจากตัวเลขทางเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่าเขามีการเริ่มหนึ่งคือคุมเงินเฟ้อได้สองคือ เฟดเนี่ยเริ่มรับรู้ว่าการ คงดอกเบี้ยในระดับสูงเนี่ยมันกดดันให้เศรษฐกิจมันถดถอยจริง
อืม
นะครับแล้วก็มีแนวโน้มนะครับเราอาจจะเริ่มดูจาก dot plot ก็ได้
ครับ
นะครับ ว่าเอ๊ะถ้าเขามีแนวโน้มว่าจะ เริ่มลดดอกเบี้ยโอ้อันนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกให้ราคาทองคำสามารถบวกได้ผมว่าบวกได้เป็น100 เหรียญ
อืมอย่างนี้ถ้าฐานราคาทองคำจริงๆจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
นะครับ ผมว่าปัจจุบันนะฮะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำควรที่จะอยู่ ประมาณนี้ครับประมาณสัก 1,600 เหรียญอัพละถ้าเกิดเป็นทอง
อืมอืม
แท่งไทยเนี่ยนะฮะรวมสนนราคาทั้งหมดทั้งเงินบาททั้ง
ครับ
spot นะผมว่า 29,000 แล้วล่ะ
โอ้ขึ้นมาเยอะมากนะครับจากเดิมผมจำได้ว่าฐานอยู่ประมาณสัก26,000 26,500ถูกไหมครับ
ใช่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 แถวแถวนั้นนะครับ 26,000 27,000นะครับ
โอ้นี้ ยกขึ้นมาเยอะมากเลยครับยกขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับประมาณบาทหนึ่งเกือบ
ฮะ ครับครับ
2,000กว่าบาทเลยเนาะ
ใช่ใช่ผมว่าถามว่ามันจะมีโอกาสลงไปกระชากแรงๆลงไปได้ไหมผมว่ามันมีโอกาส นะครับแต่ว่าเรายังมองเห็นปัจจัยอื่นไม่เจอเลยนะฮะ
ใช่ ผมเลยจะถามว่ามันจะมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ทองจะลงมาได้ขนาดนั้นแล้วอะ
ว่า ใช่ นะครับแต่ตามปกติแล้วเนี่ยเวลาก่อนที่เขาจะขึ้นแรงเนี่ยเขามักจะต้องถูกเทแรงก่อน
ใช่ครับอือฮึ
เสมอเพราะฉะนั้นก็คือ เราก็ต้องจับตา จังหวะนั้นนะฮะสำหรับขาที่อยากจะบายอยากจะซื้อเนี่ยผมว่าถ้ามีเทผมว่ามีคนซื้อ
อืม อืมครับอือฮึๆ
นะครับ เพราะว่า 30-40 เหรียญนะฮะลงมาทีนึงแบบ
ครับ
ขึ้นไป ไฮสุด 1,820 ลงมาโลสุดถึง
ครับ
1,780 84อะไรแถวๆนั้นมาผมว่าช่วงนั้นมีซื้อตัวผมเองก็มีซื้อติดด้วย
ครับ <chuckles>
ซื้อติดเข้ามาบ้าง
อือฮึๆ
นะครับ ผมว่ามันต้องจับจังหวะในช่วงนี้ว่าการจะแบบว่า ถือรันไปก็อาจจะ ไม่ได้สร้างผลกำไรได้มากเท่ากับการเทรด
ครับ
ในช่วงนี้เพราะว่ามันมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายปะปนกันไป
มันจะไปพีกปีไหนดีอะครับดร.วิบูลย์ฤทธิ์ปีหน้าคงไม่พีกนะน่าจะรออีกปีหนึ่งเปล่า
ครับครับใช่ผมมองอย่างนั้นนะฮะผมมองอย่างนั้นว่า
ทองคำ
ถ้าดอกเบี้ยอยู่ในระดับ 5% น่ะการที่จะไปอยู่ในระดับพีค อีกแล้ว new high อีกแล้วเนี่ย
คงไม่มี
มันยากจริงๆเพราะว่า ใน new high ทั้งสองครั้งที่เราเจอกันมานะครับ
ครับ
ไม่ว่าจากครั้งแรกเมื่อประมาณสัก8ปีที่แล้วนะครับที่มีเรื่องของตัว Lehman Brothers
ครับ
นะครับแล้วมีการทำ QE ครั้งแรกที่ทำให้เรารู้จักคำว่า QE เลยแหละนะครับ
คำว่า QE ครับ
ใช่ฮะเราอยู่ดีๆเราก็เอ้ยมีคำว่า QE มันคืออะไรทุกคนก็เปิด
อื
Google ดูกันใหญ่
มๆๆอืม
นะครับนั่นแหละฮะครั้งแรกที่เราเจอนะครับครั้งนั้นเนี่ย ดอกเบี้ยก็อยู่ในระดับ0ถึง 0.25 นะครับพอมาเป็น
อือฮึ
นิวไฮช่วงโควิด -19 นะครับปี 2020 ดอกเบี้ยก็ต้องถูกกดลงมาในระดับต่ำสุดก่อนที่จะทำ
ครับ
QE
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งต้นปีนี้เองนะฮะช่วงเดือน ช่วง quarter แรกของปีที่รัสเซียบุกยูเครนเนี่ย ตอนนั้นดอกเบี้ยก็ยังอยู่ในระดับ 0 ถึง 0.25 อยู่มันถึงจะขึ้นไป new high ได้
อืมอืม แต่ตอนนี้ 4.25
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเนอะโอ้โหแหมมันผมว่าคนก็บางคนก็เลือกที่จะถือเงินมากกว่าถือทองแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าเงินเนี่ยมันเอาไปฝากแบงค์นะครับมันได้ดอกเบี้ย 4% กว่านะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะไปถึง
ครับ
5% ภายในไตรมาสแรกอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะครับเพราะ จุดเนี้ยผมว่าในช่วงแรกอาจจะเล่นตามกรอบแคบๆไปก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ลองดูว่า ผมว่าหลัง ครึ่งปีเนี่ยมันจะเห็นอะไรมากขึ้น
อืมเห็นหน้าเห็นหลังนะ
นะครับว่าเอ๊ะตกลงใช่เห็นหน้าเห็นหลังเพราะว่า มัน ดอกเบี้ยในระดับสูงขนาดนี้เนี่ยมันต้องมีผลกับธุรกิจบ้าง
ครับ
นะครับเพราะงั้นผมว่าปีนี้ เราอาจจะต้องจับตาดูไปก่อนนะครับ
อืม
ดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะครับ
ปีนี้คือปี 2023ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่นะ ก็ส่งใช่ปีหน้า
โอเค โอเค
นะครับก็คือปีหน้านี้ก็ต้องคงจับตาดูอัตราดอกเบี้ยไปก่อนแล้วก็
อืม
ลองมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า สถานการณ์พื้นฐานมันจะเปลี่ยนแปลงไหม
อืม
นะครับพื้นฐานของตัวราคาทองคำจะเปลี่ยนแปลงไหมครับ
นี่ นี่คือซื้ออนาคตกันเลย
ใช่ใช่แต่นั้นตอนนี้ถามว่า
ถูก
ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ถ้าจะขายผมก็แค่ขายทำกำไรในก้อนที่ผมซื้อมาในระยะสั้นๆแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม อืม
นะครับเพราะตัวผมเองก็ยังมองว่า ถ้าเราดูตัวราคาที่เมื่อกี้ คุณสอนบอกว่า
ครับ
โอ้ราคาพื้นฐานมาปรับตัวสูงขึ้นมาขนาด 2,000 บาทเลยเหรอ
อืม
นะครับถ้าเราดูเนี่ยมันมีการยกโลขึ้นมาตลอดเวลา
ครับ
นะครับในช่วงนี้ในเรื่องของราคาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือลุ้นนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่หลุด 29,000 เนี่ยผมว่าผมถือรันต่อไปเรื่อยๆ เพราะผมคิดว่าตอนนี้ราคาทองมันควรจะอยู่
เออ
เลย 30,000 ไปด้วยซ้ำไป
เออจะถามแล้วกรอบราคาไทยมองยังไงครับปีหน้าจะอยู่สักเท่าไหร่ได้ครับราคาทองคำไทย
นะฮะ ผมว่า กรอบราคาไทยเนี่ยถ้าเอากรอบกว้างจริงๆผมว่าก็คงต้อง 28,000 ถึง 32,000
ก็คือไฮเดิม
นะฮะเอากรอบกว้างๆนะฮะใช่คือไฮเดิมกับโลเกือบเดิมประมาณโลกลางๆแต่ถ้าหลุด
<coughs> อา
28,000 ผมว่าภาพคงไม่ค่อยสวย
ครับ
นะครับภาพคงไม่สวยจริงๆหลุด 29,000 ก็ไม่ค่อยสวยแล้วแหละ
อืม
นะครับก็
แต่ว่าเกาะ29,000มานี่เป็นหลายเดือนแล้วนะครับเหนียวแน่นมากเลย
ใช่ใช่ซึ่งทุกครั้งที่ราคาทองเกาะราคาพื้นฐานของเขาไว้ได้นานเนี่ยไอ้จะขึ้นไปผมเห็นโอกาสขึ้นเนี่ย 75% โอกาสลง 25%
ครับ
นะฮะถ้าเกิดเขาเกาะนานๆมันมีแต่ว่าสะสมพลังเพื่อดันต่อนะไม่ค่อยมีสะสมพลังแล้วเลี่ยไรขายออกมาอะไรเงี้ย
<chuckles> ครับ ครับครับ
มันน้อยนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว SPDR เนี่ยผมว่าสต็อกทองเขาเนี่ยมันลดลงไปเยอะแล้ว
ครับ
นะครับคือเงินมันออกจากกองทุนนี้ไปเยอะแล้วไปเป็นเงินสดไปเยอะแล้วผมว่า
อืม
คนอเมริกาเองนักลงทุนเองก็คงเริ่มหันมามองแล้วล่ะว่าเอ๊ะนอกจากการถือเงินสดฉันจะทำอะไรได้บ้าง
อืมครับ
นะครับและแน่นอนว่าคริปโตคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ในระยะเวลาอันสั้นนี้แน่นอน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็คงจะต้องหันมามองทองคำเนี่ยเป็นหลักนะเพราะงั้นเราก็จะเห็นจากช่วงปลายเดือนที่แล้วต่อต้นเดือนนี้เนี่ยนะครับว่า
อืม
เริ่มมี แรงซื้อเข้ามาจาก SPDR นะครับซึ่งก็คือแรงซื้อจากรายย่อยนี่แหละ
อืม ครับ
นะครับ คือเขาไม่ได้ถือทองแท่งอย่างเราแค่นั้นเองเขาก็ซื้อทองผ่านทางกองทุนเขาเท่านั้นเองครับ
อืมเอานี่ก็คือภาพรวมผมว่าก็ระยะสัก3 เดือน6 เดือนก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเองผมว่าจะมีอีกหลากหลายประเด็นคงที่น่าสนใจทีเดียว
ใช่ใช่ใช่ ก็นะ
ก็เดี๋ยวอาจจะรบกวนอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง ได้ครับผมครับ
นะครับ ขอบพระคุณมากครับดร.
ครับผม
บิวริครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณดร.พิบูลฤทธิ์ วิริยผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำที่มาร่วมแบ่งปันมุมมองแบ่งปันความรู้กันนะครับ อย่างที่ดร.พิบูลฤทธิ์บอกนะครับถือว่าน่าสนใจทีเดียวทองคำจะเคลื่อนไหวอย่างไรในที่อัตราดอกเบี้ยของเฟดยังอยู่ในระดับ 5% จะไปไกลๆเลยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่นะครับแต่ว่าถ้าจะให้ทองคำลดลงไปกว่านี้ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเพราะว่าขนาดปีที่แล้วเฟดขึ้นดอกเบี้ยครั้งละ 0.75 0.5 มาหลายๆครั้งติดต่อกันทองคำก็ยังสามารถประคองอยู่ระดับ 1,700 1,800 ดอลลาร์ได้ทำให้ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าตกลงแล้วปี 2023 เนี่ย ทองคำจะไปอย่างไรดร.บิวริบอกนะครับบอกว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับก็ต้องคอยติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปและนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่ทางเพจ GoAround เว็บไซต์ goaround.com รวมถึง YouTube GoAround นำมาฝากกันนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ